สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครนั่นเองครับ ตัวละครที่จะมาแนะนำในวันนี้นั่นคือบาซิลฮอกกินนั่นเองครับ นี่ 11 ซูเปอร์โนวานะฮะ rookie ที่มีความชั่วร้ายที่สุดนะครับผมเขาเนี่ยมีอายุ 31 ปีนะฮะ แล้วก็ส่วนสูง 210 เซนติเมตรครับ ค่าหัวปัจจุบันนะครับ 320 ล้านเบลลี่ฮะ มาจาก North Blue นะครับผม ตัวฮอกกินเองนะครับเขากินผลปีศาจเข้าไปด้วย เป็นผลหุ่นฟางนะฮะ สามารถที่กลายร่างเป็นหุ่นฟางได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีพลังชีวิตแบบสุดยอดมากๆเลยนะ คือเอาหุ่นฟางเนี่ย เป็นแทนชีวิตของตัวเองได้ ใส่ได้ถึง 10 นะฮะ 10 ตัวนะ หมายความว่าไงเขาตายได้ 10 ครั้งนั่นเองครับผม แล้วก็บาซิลฮอกกินเนี่ยเขาไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ไม่เกี่ยวกับดวงอะ <laughs> ดวงมาก่อนนะครับสำหรับฮอกกินนะฮะ ตอนหลังเข้าโลกใหม่มานะ ก็ได้สร้างพันธมิตรกับคิดกับอาภู แต่ดันมาเจอไคโดก่อนไงก็เลยโดนทรยศ ตอนหลังก็เลยเข้าร่วมกับไคโดนั่นเองครับ ถ้าพูดถึงฮอกกินนะ ผมก็ไม่อยากเป็นลูกน้องเขานะ เพราะว่า คือพลังของเขาอ่ะมัน โยน พลังของเขามันโยนความอันตรายมาใส่พวกพ้องไง แล้วเวลาเขาต่อสู้อ่ะเขาก็อาศัยแบบ ไม่ค่อยแมนเท่าไหร่อ่ะวิธีการต่อสู้ของเขาคือแบบจับเป็นตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ ตอนหลังก็เดินรอตกไปนะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับบาซิลฮอกกินก็มีประมาณเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ